กราบเรียนอาจารย์นะครับที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับภาษาจีนนะครับ ซึ่ง ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มก็คือนางสาวอัญเชิญแก้วเหล่ายูงนะครับแล้วก็ผมนายชัชชัย ทวระซึ่งนางสาวอัญเชิญแก้วเหล่ายูงนี่ก็รับบทเป็นคุณครู Zi Chen นะครับแล้วก็ผมก็รับบทเป็น PTA ถานเหมยชายนะครับก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะค่ะวันนี้นักเรียนรู้สึกว่าช่วงเช้าอากาศเป็นไงบ้างคะ
หนาวค่ะ
เราจะสังเกตนะคะว่าช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะหนาวแล้วตอนพอตกเที่ยงมาเนี่ยอากาศมันจะเริ่มร้อนดังนั้นอากาศมันก็แปรปรวนบ่อยนะคะ อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สบายได้ไหนคะวันนี้ใครรู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกเวียนหัวหรือว่าไม่สบายบ้างยกมือขึ้นค่ะ
หนู
ค่ะมีหลายคนนะคะค่ะ ถ้าไม่สบายเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็ต้องรู้จักรักษาตัวเองรักษาสุขภาพให้ดีนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะสอบแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสุขภาพกันนะคะเป็นภาษาจีนค่ะ คำแรกนะคะอ่านตามคุณครู2รอบนะคะเชิงปิ้ง
เชิงปิ้ง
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 แปลว่าป่วยค่ะ คำต่อไปค่ะ เขอโศ
เขอโซ่
เขอโศ แปลว่าไอนะคะ คำต่อมานะคะโถเถิง โถเถิง
เปลี่ยนไปคนละครึ่งนะบีมีสีสอนมาไหม
แปลว่าปวดหัวค่ะ คำต่อมานะคะอีเย่น
医院
อีเย่น
医院
แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ คำต่อมาตู้จื่อเถิง
肚子疼
ตู้จื่อเถิง
肚子疼
แปลว่าปวดท้องค่ะ อีเชิง
医生
อีเชิง
医生
แปลว่าคุณหมอนะคะนักเรียนต้องช่วยกันอ่านให้พร้อมเพรียงกันด้วยนะคะเสียงเบามากคำต่อไปค่ะเจิน
针
เจิน
针
แปลว่าเข็มฉีดยาค่ะ ซีเย่า
西药
ซีเย่า
西药
แปลว่ายาค่ะ คำต่อมาค่ะจงเย่า
中药
จงเย่า
中药
ยาจีนค่ะ คำสุดท้ายนะคะฉุย
水
ฉุย
水
แปลว่าน้ำค่ะ ค่ะคำต่อมาต่อมานะคะ พี่สีน้ำนะคะจะมาสอนประโยค ในการบอกสนทนาว่าเราไม่สบายอะไรยังไงนะคะ
ครับก่อนอื่นพี่ก็จะแจก ประโยคให้แก่ เสียเชิงทุกคนก่อนเลยนะครับ เมื่อเสียเชิงทุกคนนะครับได้ครบแล้ว ครูก็จะ นักเรียนเสียเชิงก็ดูที่คำแรกนะครับดูที่คำแรกแล้วก็ ให้เสียเชิงนะครับอ่านตามครูนะครับ หนีห่าวมา
你好吗？
คุณสบายดีไหม
คุณสบายดีไหม
วอปู วอปูไทห่าว
我不太好。
ฉันไม่ค่อยสบาย
ฉันไม่ค่อยสบาย
วอปูชูฟุ ฉันไม่สบาย
ฉันไม่สบาย
วอเชิงปิ้งเหรอ
我生病了。
ฉันป่วย
ฉันป่วย แรดมาก
วออากาศเมาเหรอ
ว้าย
ฉันเป็นหวัด
ฉันเป็นหวัด
ต่อไปนะครับเราก็ เรียนคำศัพท์ประโยคมาพอสมควรแล้วต่อไปครูจะให้นักเรียนอ่านคำสุดท้ายแล้วก็แปลให้ครูฟังนะอ่านพร้อมกันนะ1 2 3
นี่
อ่านประโยคสุดท้าย อ่านประโยคสุดท้าย
อะไรเคิร์สโซไอนี่
แปลว่าอะไร เขือโสแปลว่าอะไร
ไอ
อ้ายแปลว่าอะไร
รัก
หนีแปลว่าอะไรคุณครูค่ะครับ ต่อไป
ไอก็โซไอ
เราก็จะ
love you
มาทำกิจกรรมกันกับกิจกรรมที่มีชื่อว่าเรามาสัมพันธ์กันเถอะโอเคครูจะแจกใบ แบบกิจกรรมให้แบบฝึกหัดให้แก่เสียเชิงทุกคนแล้วก็ให้เสียเชิงนะครับจับคู่กัน แล้วก็ช่วยกันนะครับทำแบบฝึกหัดที่ครูแจกให้เสียเชิงไป ครูจะให้เวลาติ๊กตอกประมาณ5 นาทีนะครับ เดี๋ยวครูจะ รอนักเรียน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดกัน โดย โดยคำแรกนะครับ คู่กับอะไร คู่กับอะไร ภาพเนี้ยภาพนี้นะ เชิงปิ้งใช่ไหมอันไหน อันนี้นี่เชิงปิ้ง เฉลยคุณครูอัญเชิญ นี่อันนี้ คู่กัน ต่อไปคำที่สองก็จะเป็นอะไรครับรูปอะไรนี่ภาพอะไร ไอคู่กับอันไหนอันนี้นะครับเธอโซ อย่าเล่นนะคะนักเรียนตั้งใจเรียนสิคะ ต่อไปคำต่อไป อันนี้ อะไรแปลว่าอะไรเขือ ถูกต้องต่อไป ควรเชิญ ภาพนี้ ภาพอะไร เจินอะไรเข็มภาษาจีนเรียกว่าอะไร ถูกต้องเก่งมากขนมนะจ๊ะ คำต่อไปอันนี้คืออะไร
ไม่เข้าใจ
ตู้จุดเถิง แปลว่าอะไร ถูกต้อง คำต่อไป อันนี้ภาพอะไร ภาพอะไร หมอภาษาจีนเรียกว่าอะไร ถูกต้องเก่งมาก ต่อไปนะครับเราก็จะมาทบทวนกัน
ค่ะต่อไปจะมาทบทวนศัพท์นะคะนักเรียนอ่านตามคำศัพท์แรกที่เขียนอยู่ในใบแบบฝึกหัดนะคะคำแรกค่ะอ่านว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะโถเถิง ค่ะคำที่สองค่ะ เขอโส ค่ะ คำที่สามค่ะ เชิงปิ้ง ค่ะ คำที่สี่ค่ะ ต่อ อีเชิง แปลว่า ค่ะคำต่อมาค่ะ เจิน ค่ะแปลว่า ค่ะคำสุดท้ายค่ะ ตู้จื่อเถิง ค่ะแปลว่า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดแล้วนะคะ คุณครูนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะเอาใบความรู้แล้วก็ ใบแบบฝึกหัดนะคะไปทบทวนมาด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลาก่อนว่ายังไง เก่งมาก
ค่ะก็ อย่างแรกเลยนะคะที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ สื่อ PowerPoint ของเรานะคะของกลุ่มนี้นะคะ ที่มีตอนแรกที่เป็นคำศัพท์นะคะก็ควรจะมีพินอินลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ ตอนที่ TA ใช่ไหมคะเป็น TA ใช่ไหมคะค่ะส่วนใหญ่จะเหมือนคล้ายๆกับ TA สั่งคุณครูนะคะให้กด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  ก็คือว่า ตอนที่ TA ออกมาช่วยสอนเนี่ยนะคะก็คือว่าก่อนที่จะดำเนินกิจกรรมต่อเนี่ยก็คือ ควรจะควบคุมนักเรียนในห้องให้นิ่งก่อนถึงจะพูดนะคะถึงจะพูดต่อว่าต่อไปกิจกรรมจะมีอะไรเพราะว่าตอนที่คุณครู TA พูดก็คือว่านักเรียนยังแบบคุยกันจ้องแจ้งจ้องแจ้งเสียงดังอยู่เลยค่ะก็ถ้าให้นักเรียนได้นิ่งเงียบ